สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราก็จะพามาเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดใน Facebook กันนะคะ วิธีการเข้าเว็บไซต์ค่ะก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะ search คำว่า KM Social ก็ได้ค่ะ สำหรับใครค่ะที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้ไปได้เลยนะคะ และใครค่ะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยนะคะกรอกข้อมูลตามนี้เลย ชื่อผู้ใช้อีเมล รหัสผ่าน แล้วก็อย่าลืมติ๊กข้างล่างตรงนี้ที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ ข้อมูลสามารถใส่เป็นข้อมูลอะไรก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะ หรือสมัครผ่าน Gmail ค่ะก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้ สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะคะ เนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้ว เราก็จะกลับออกไปแล้วคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ นี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราก็จะเลือกหมวดหมู่ข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะ หมวดหมู่ตรงนี้ค่ะก็จะมีหลากหลายแพลตฟอร์มเลยค่ะ มี Facebook มี TikTok มี IG มี YouTube มี Twitter แล้วก็มีอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ วันนี้เราก็จะอยู่กับ Facebook ค่ะ แล้วก็เลือกเป็นเพิ่มคนดู live stream ค่ะ บริการตรงนี้ค่ะสามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้นะคะ ที่เราต้องการได้เลยค่ะ หรือว่าจะเลือกตามเราอันแรกตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็เลื่อนลงมาค่ะ ตรงลิงก์ตรงนี้ค่ะ เราก็จะไปที่หน้า Facebook ของเรา เปิดไลฟ์สดขึ้นมาเลยนะคะ คัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้ค่ะนำมาใส่แท็บเลย แล้วก็ใส่จำนวนนะคะ วันนี้ก็จะเพิ่ม 100 คนค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นเวลาค่ะ แล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมด แล้วกดสั่งซื้อเลย เมื่อขึ้นแท็บสีเขียวแบบนี้นะคะ แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติมหรือว่าจำนวนเงินไม่พอเนาะ ก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยนะคะ มาที่เมนูเติมเงินค่ะ ช่องทางการเติมเงินค่ะจะมีทั้งหมด 2 ช่องทางด้วยกันนะคะ ช่องทางแรกค่ะเป็นการสแกน QR code ทุกธนาคารค่ะ เติมขั้นต่ำ1บาทค่ะ สูงสุดไม่เกิน 50,000 บาทต่อครั้ง รับโบนัส 5% เมื่อเติม 1,000 บาทขึ้นไปด้วยนะคะ ก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้แล้วกดจ่ายเลย สามารถสแกนจ่ายตรงนี้ไปได้เลยค่ะ ช่องทางต่อไปค่ะก็จะเป็นคริปโตค่ะ เป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะ เราก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้นะคะ แล้วก็ดำเนินการตามไปได้เลยค่ะ ส่วนคริปโตค่ะก็จะเป็นขั้นต่ำ100 บาทค่ะ สูงสุดไม่เกิน 50,000 บาทต่อครั้ง รับโบนัสทันที 5% เมื่อเติม 500 บาทขึ้นไปด้วยนะ ส่วนข้างล่างตรงนี้ค่ะก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองนะคะ ไปดูเมนูต่อไปค่ะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ ข้างหน้าตรงนี้ค่ะก็จะเป็นรหัสออเดอร์ของเราค่ะแล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดนะคะ ที่เราทำการสั่งซื้อไปค่ะทางด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นสถานะนะคะออเดอร์ของเราค่ะที่เราทำการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้เนาะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ สำหรับใครที่เข้ามาใช้งานอาจจะมีปัญหาเล็กน้อยเนาะเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไงก็สามารถติดต่อแอดมินได้ตรงนี้เลยนะคะ เราก็จะมาเลือกหมวดหมู่ค่ะ แล้วก็แจ้งปัญหาอะไรใส่รหัสออเดอร์ข้างหน้าเมื่อกี้ลงไปใส่ข้อความ แล้วก็กดส่งตัวด้านล่างตรงนี้ไปได้เลยค่ะ เมนูต่อไปค่ะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะเราก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะแล้วก็ส่งให้เพื่อนของเราไปได้เลยค่ะหากเพื่อนของเราสนใจและได้คลิกเข้ามาใช้บริการค่ะเราก็จะรับอัตราคอมมิชชั่นอีก 3% ด้วยนะคะอันต่อไปค่ะเป็นบริการทั้งหมดค่ะในตรงนี้ค่ะก็จะรวบรวมบริการทั้งหมดไว้ให้เราแล้วนะคะเราก็สามารถเลื่อนอ่านได้เลยค่ะในตรงนี้ค่ะก็จะบอกราคาต่อ 1,000 ค่ะบอกคำสั่งซื้อขั้นต่ำค่ะบอกคำสั่งซื้อสูงสุดเนาะแล้วก็บอกคำอธิบายไว้ด้านหลังตรงนี้นะเราก็สามารถคลิกเข้ามาดูตรงนี้แล้วก็อ่านได้เลยนะคะ หรือว่าหาบริการไหนไม่เจอก็สามารถพิมพ์ค้นหาข้างบนตรงนี้ไปได้เลยนะคะ ค่ะเราก็จะกลับไปดูที่ Facebook ของเรากันเนาะไปดูยอดคนดูไลฟ์สดนะคะ ก็เมื่อกี้มีแค่1-2 คนเนาะก็ขึ้นมาให้เป็น 28 แล้วขึ้นมาเป็น 30 แล้วนะคะก็ถือว่าดำเนินการให้เราไวมากๆเลยเนาะเดี๋ยวอีกสักครู่ทางเว็บไซต์เขาก็จะทยอยขึ้นมาให้เราเรื่อยๆเลยค่ะจนยอดครบกันเลยนะคะขึ้นมาเป็น 37 แล้วค่ะและทั้งหมดนี้เนาะก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ KM Social ค่ะเป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยนะลองเข้ามาใช้ลองเข้ามาศึกษาดูได้ค่ะสำหรับวันนี้ใครสนใจเราได้แปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปแล้วนะคะหากวันนี้พูดผิดประการใดไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ